สวัสดีครับ ทีปกรฟาร์ม ตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมารายงานตัวอยู่ ตลาดนัดหนองหินพี่น้อง อำเภอหนองหินจังหวัดเลยของเขานี่แหละ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณ7 โมงกว่าๆพี่น้องนี่7 โมงกว่าๆ ซึ่ง ตลาดนัดแห่งนี้ก็อยู่ ตรงข้ามกับโรงเรียนหนองหินวิทยาคมเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิผู้ที่มาทางจากทางชุมแพ ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงข้ามกับโรงเรียนหนองหินวิทย์ พี่น้อง เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณจาก500 เมตรนี่ก็พ้อตลาดนัดของเขานี่แหละพี่น้อง ช่วงนี้7 โมงกว่าๆงัวควายกำลัง หลายพี่น้องกำลังหลาย วันนี้ก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันมื้อนี้
ให้เช้าเอ็ดมาสั้นตู้แท้ตู้ว่างวายพ่ออีแม่ เอาแม่เอาเลยเออเอาเลยถ่ายรูปเอาเลยบักละ เล่นอย่างเดียว ปีใหม่แล้วมอปีใหม่แล้ว งัวตัวใหญ่งัวงาม
เขาได้ลิ้น มันขึ้นไปทอด2-3 พัน ไปพยานเอา1,000เด้อ
เนี่ย
1,000เลยบ่
มันขาดทุน
เท่าไหร่บ่ขาดนะ
2,000ไป
เอา1,500ไปมองซื้อไป เอา1,500
มันบ่ได้ขาดทุน
ไปห้าได้ลิ้น
ตัวใหญ่ห้องเท่าไหร่พี่เนี่ย
ตัวใหญ่นั่นว่าสิเอาเพิ่น23แล้วเพิ่นให้21,500 21,000เจ้านาย
ไป
ขาดกันอยู่
ห้าได้ลิ้นเนี่ยไป
ขาดกันอยู่1,500พี่น้อง
แค่ตัวมา โอ้ย
ให้บ่
นี่ก็เป็นบรรยากาศในห้อยเพิ่นหนาวพี่น้องเราก็เลยฝิงไฟกันดังไฟฝิงกัน เป็นบรรยากาศเพิ่นกำลังต่อรองกันได้อพี่น้องเด้อ
มันบ่เฝ้าเบิดมันใหญ่ดูของ
ไอ้วัด ไหนงัวเจ้าอยู่ไส เดี๋ยวตัวเดียวนี่ติ ปาดขายดีแท้เจ้า ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ราคา11,000
นี่พี่น้อง งัวผู้ อนาคตพอพันธุ์พี่น้อง บ่ล้นธรรมชาติบ่เหรอ
ล้นแต่ง
เนาะ โอ้งามดี
ล้นธรรมชาติหรือล้นแต่งก็ล้นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
หรือแต่งจับดูดิไม่รู้
ธรรมชาติ
ธรรมชาติบ่
ธรรมชาติ หัวล้นธรรมชาติเนี่ยพี่น้องอนาคตพอพันธุ์แต่ว่าเป็นงัวเทาด้วยพี่น้องเนี่ยนะงัวเทาเนี่ย นี่ครับงัวโบด เทาโบดพี่น้องเทาโบดเนี่ย
อย่าไป
สูงก็ประมาณ 125บวกพี่น้อง
วัดไม่ให้ดอกไอ้วัดได้ให้จากบาทแล้ว
นี่ครับ
ให้เดี๋ยวมันสิเอาแท้เนาะ
ตีห้าราคาเป็นเท่าไหร่ฮอตนี่
ให้อยู่ติ นั่น ว่าให้1,500แล้วว่าให้1,100เดียวเด้อ
เท่าไหร่ก็ราคามันนะฮอต
11,000
11,000พี่น้องนี่หัวล้วนธรรมชาติได้พี่น้องนี่ นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศในห้อยมันกำลังเอางัวลงคอกพี่น้องเนี่ยเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
คือว่าผู้ละความกับหลาน คันผู้หลานคือว่า มานำกันวะนี่
หัวใหญ่พี่น้องหัวใหญ่ เข้ามาปั๊บก็คนหุ่มซาบลาบแล้วพี่น้องเนี่ย โอ้อย่างแสบ
อย่าลืมกดมาดิไปตีไกลด้วยมั้ยเนี่ย ไปเถอะ
เบิ่งห้อยเพิ่นเอารถเอางัวลงรถพี่น้อง แล้วก็สิเปลี่ยน จากรถคันใหญ่ไปคันน้อยนะพี่น้อง แต่ว่างัวแค่เบิ่งเพิ่นมีวิธีใดเอาขึ้นพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลงไปลงไปนี่ละ บ่ให้พี่น้องบ่ให้เบิ่งแล้วง่ายๆ
เนี่ยหนัง ว่า
หัวแม่ลูกพี่น้องเนี่ย16,500ลูกตัวงามๆพี่น้องโอ้ลูกย่างไงวะพี่น้อง ลูกแม่ตัวผู้พี่น้อง16,500งองามพี่ได้พี่น้องนี่งอเลี้ยงก็ไปเลี้ยงได้ ฝากเบอร์เนี่ย
เบอร์ เบอร์จำไม่ได้ชื่อเมื่อวานเนี่ยจำไม่ได้
จำไม่ได้ โอ้ยยังโอเคครับโอเคครับ นัดนี้คึกคักพี่น้องนัดนี้คึกคัก ไทยบ้านมาหาซื้องัวหลายพี่น้อง
ซื้อกันเนาะ
เพราะว่านัดนี้มันใกล้ปีใหม่แล้ว
เนี่ยเบิ่งอีแดงคนเนี่ยเบิ่งอีแดงเนี่ยเบิ่งอีแดงหาอีแดงไอ้เนี่ย พยันเนี่ย
ไทยบ้านก็มาหาซื้องัวไปไว้แต่ใช้งานใช้การปีใหม่นะพี่น้อง
ไม่ดังๆให้มันดังขึ้นมา
นะครับ มื้อนี้งัวหลายพี่น้องงัวหลายเป็นพิเศษพี่น้อง ไทยบ้านก็มาหาซื้อหลาย ห้อยเขาก็เอางัวมาขายหลายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ นะครับ อากาศก็เย็นเย็น
ถ่ายเมฆซ้ำคุณมันไม่ได้ถ่าย
อายันแม่ลูกนี่เท่าไหร่ราคา
แม่ลูกว่าเช่าสามครับ โตได้ครับ
แม่ลูกสาวสามต่อได้พี่น้องลูกงามๆพี่น้องนี่ลูกงามๆลูกแดง
ลูก ลูกแดงลูก
จึงครึ่งอยู่พี่น้อง แม่กับเครื่องอมๆตัวให้ลูกงาม
เดือนแล้วไอ้ แม่ติดท้อง4 เดือน
ๆซื้อสองได้สามว่าซั่นเราว่า ฝากเบอร์นะพี่ยัน
086-234-8919
ครับผู้ใดอยากได้ก็โทรหาเบอร์นี้ได้อพี่น้องเด้อ หัวห้อยยันกันเพิ่นบ่ทันได้ขายก็ โทรมาต่อเอาพี่น้อง พี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นห้องไว้16,000นี่พี่น้องนี่ แต่มีห้อยมาให้แล้วล่ะ15,000แต่บ่ทันได้ขายเจ้ เนื้อหนังดีดีพี่น้องหนังหนาซ้ายใหญ่ กล้ามเนื้อก็หลาย
ลูกน้อยเนี่ย
ครับนี่ แขนอันตันเนี่ยไปเฮ็ดใส่ปีใหม่นี่พี่น้องนี่
เรื่องมัน เอานะป้องกึมไปเฮ็ดขั้นออกมาแล้ว ล่างมันนะ
ลง ฝากเบอร์โทรเนี่ยฝากเบอร์โทรเนี่ย
เอาไว้ให้นะไว้ให้ลูก
ฝากเบอร์โทรเพิ่นขอเบอร์โทรนะ
ฝาก
098
098
9842
9842
853
853 งัวมาจากไสครับ
ว่าจากไอ้ โคกขมิ้น
งัวอยู่โคกขมิ้นนี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ใกล้ๆนี่เด้อบ่ได้อยู่ไกลเด้อครับ อยู่โคกขมิ้นใกล้ๆเฮานี่ล่ะพี่น้อง เนี่ยใครอยากได้ก็มาเอาโทรเอาเด้อพี่น้องเด้อโทรต่อเอาครับพี่น้องเนี่ย
ช่องไหนช่องไหนบอกกูเนี่ย เดี๋ยวออก
200ว่าตา เอาทางผ่านขึ้นบ้านเจ้าคือเก่าตัว ตามไปเอาอยู่บ้านอีกร้อยนึงเนาะ
ครับมื้อนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เขาก็มาเก็บภาพบรรยากาศซื่อๆดอก ว่า สถานการณ์งัวเฮาเนี่ย ในอนาคตเนี่ยใกล้ๆนี่ ปีหน้าใกล้สิฮอดเนี่ยพี่น้องอีก บ่ทันได้พอไอ้10มื้อเนี่ยพี่น้อง สถานการณ์ปีหน้ามันสิเป็นจั่งใดก็เลยพาพี่พาน้องมาเก็บภาพ นำตลาดนัดเบิ่งว่าราคางัวมัน ขึ้นหรือลงหั่นล่ะพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านเราให้ถืกหวยถืกเลขถืก ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอด ปีใหม่สิฮอดนี่ล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ